สวัสดีชาวสมาชิก เอ ไอ ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำสกิลลงพื้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านนำสกิลมาวางไว้ที่ช่อง shortcut นะครับ อันนี้ก็ไว้ในช่อง เอฟ ห้า นะ จากนั้นนะครับให้ท่านกดใช้สกิลหนึ่งครั้ง ลงสู่บริเวณที่ท่านต้องการนะครับ จากนั้นนะครับมาที่หน้าของสกิล ตรงนี้ตั้งเป็นเลเวลครับ เลเวลสกิลว่าต้องการเลเวลอะไรส่วนตัวนี้ก็ตั้งเป็น delay ครับว่าถ้าต้องการให้ delay กี่วินาทีในการทำสกิลหนึ่งครั้ง ส่วนในช่องนี้ให้เลือกเป็น ground นะครับ พื้นนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น เอฟ ห้า จากนั้นท่านก็กด save มันจะได้รูปสกิลตรงตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนใน เอ ที เค ให้ปรับเป็น no ครับ ไม่โจมตีฮะ แล้ว walk ก็ให้เป็น no ครับ ไม่เดินครับ จากนั้นก็ติ๊กถูก แล้วกดเริ่มกันเลยครับ อ่า หลังจาก ห้า วิก็จะสกิลหนึ่งครั้งลงสู่พื้นที่เราต้องการนะครับ หากท่านย้ายตำแหน่งการสกิลลงพื้นท่านต้องทำการเซฟใหม่นะครับ บันทึกสกิลใหม่ เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการครับ แค่นี้ก็จะสามารถสกิลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ตลอดเวลาครับ ก็จะอยู่นี้ตลอดทั้งคืนนะสำหรับการใช้งานก็ประมาณนี้ครับ คร่าวๆ ไม่มีอะไรยากครับ